สวัสดีครับ www.carcamkorea.com นะฮะจะมารีวิวตัว blackvue DR650S 2 Channel นะฮะเป็นตัวใหม่จาก blackvue นะฮะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ จะมีหน้ากล้องเป็น 2 กล้องหน้าหลังนะครับ Full HD ใช้ Sony Sensor นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้รองรับระบบคลาวด์นะครับ ก็คือเราสามารถออนไลน์ต้องซื้อ hotspot มาแชร์ Wi-Fi ให้กับกล้องนะฮะ ด้วยระบบ 4G คือสามารถออนไลน์ดูผ่านมือถือได้จากทุกที่นะครับ เราไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถออนไลน์ดูได้นะครับ เพราะว่ากล้องมันออนไลน์ต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะเหมือน IP Camera บ้านเราเลยครับ ตัวนี้นะฮะ มีสเปคของเขานะฮะ ก็จะเป็น Full HD นะครับ กล้องหน้าเป็น HD กล้องหลังนะครับที่ 30 เฟรม ใช้ Sony Exmor นะฮะ bitrate จะเพิ่มมากกว่าตัว GW ตัวเก่านะครับ มี GPS นะครับ แล้วก็ใช้ Wi-Fi มี Loop Record รองรับ Memory ถึง 128 GB นะครับ มีแอปใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ผมลอง test แล้วนะฮะตัวนี้เยี่ยมจริงฮะดีไซน์สวยมาก เดี๋ยวมา unbox ดูกันว่าข้างในมีอะไรกันมาให้บ้างนะฮะ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอตัวกล้องนะครับ เป็นรุ่น DR650S นะครับ เป็น S เป็นตัวใหม่นะครับ คือตัวเก่าจะเป็นชื่อว่า GW นี้จะเป็นชื่อว่า S นะครับ นี่คือกล้องหน้านะครับผม และนี่ก็จะเป็นส่วนของกล้องหลังนะครับ นี่คือกล้องหลังนะครับ มาเปิด unbox ดูก่อนนะว่าข้างในมีอะไรให้บ้างเนี่ย unbox ดูก่อนเปิดกล่องมานะฮะ กล่องพรีเมียมมากครับ เป็นกระดาษแข็งนะฮะแบบใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีส่วนของของที่แถมมาให้ก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับ เขียน blackvue over the cloud คือเป็น accessory นะครับ เป็น accessory เปิดกล่องมานะครับ จะเจอสายก่อนเลย เป็นสายแบบเล็กนะครับ coaxial แบบเล็ก คือมีเฉพาะในส่วนของ blackvue นะ เป็นหัวเข็มเล็กมากนะครับ เส้นทำให้การติดตั้งง่ายกว่าพวกเส้นใหญ่ๆนะครับ นี่ครับเป็นเส้นเล็ก แต่ในการติดตั้งต้องระวังนิดนึงนะครับในเวลาเสียบเข้าไปแล้วอย่าถอดเข้าเอาถอดออกบ่อยนะครับ เพราะหัวเข็มมันค่อนข้างเล็กมาก ต้องระวังตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดช่างเสียบแล้วไม่ควรไปถอดออกนะครับ ก็คือปล่อยไว้งานเลยนะครับผม โอเค ส่วนต่อมานะครับ ก็จะมี นี่ฮะ เยอะมากเลยเขาให้มา แล้วก็ มีดูอันนี้ก่อนฮะ เป็น manual นะครับ ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับ ของ blackvue นะครับ ตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ก็จะได้เป็น English Manual นะภาษาอังกฤษนะฮะ ตัวนี้ก็เขาสอนส่วนของการติดตั้งนะครับ การใช้งาน เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อไปนะครับ สอนรายละเอียดอยู่แล้วของเรานะฮะ Carcamkorea นะครับของแท้ แล้วก็เขาจะมีส่วนของสายจุดบุหรี่มาให้นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับตัวบันทึกขณะจอดได้ต้องซื้อเสริมนะครับ ก็ที่ร้านมีขายอยู่แล้วก็รับติดตั้งด้วย ก็อันนี้มีสายให้ยาวประมาณ5 เมตรนะครับ ให้ค่อนข้างยาวนะครับ หัวจะเป็นแบบขีดเดียวนะฮะสังเกตนะฮะ แต่ก็รุ่นที่รองรับขนาดจอเลยจะเป็น2ขีดมีขีดกลางนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวจุบหรี่ธรรมดานะฮะ แล้วก็เขาจะมีชุดส่วนของ การติดตั้งให้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีส่วนของไม้งัดให้นะครับของ Blackvue เองนะครับไว้งัดติดตั้ง แล้วก็จะมีส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์สำรองสำหรับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะมีสติกเกอร์ให้นะฮะนี่ฮะจะมีสำรองให้1อัน นะครับ อันนี้สำหรับกล้องหน้า กล้องหน้าก็มีตรงนี้ฮะ ให้อีก1อัน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็น card reader นะครับ ถ้าเกิดจะโอนข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ก็เสียบ memory ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มในคอมได้เลย อันนี้จะเป็นส่วนของ ที่เก็บสายอันเล็กนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าจะใช้หรือเปล่า นะครับ แต่ส่วนของรุ่นนี้จะมีรองรับ ออนไลน์นะครับ ดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ซึ่งที่เขาจะให้มานะครับ ส่วนของ warranty นะฮะนี่ใบ warranty เดี๋ยวมาดู ผมมีใบส่วนของ นี่นะครับ บอกส่วนของ service ที่เขาให้มานะครับ ในส่วนของ DR650S ก็คือสามารถออนไลน์ live stream ฟรีนะครับ 10 นาทีต่อวันนะครับ สามารถดาวน์โหลด Playback ได้นะครับ 100 ครั้งต่อเดือนนะครับ มีระบบ Cloud Backup ผ่าน Storage ใน Cloud ให้5 GB Event Alarm ก็คือเวลาเราจอดรถทิ้งไว้นะครับ มีใครมาชนหรือมาทุบรถเรา มันจะแจ้งเตือนในมือถือเราเลยนะครับ ก็ Unlimit นะครับ GPS Tracker สามารถ track ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดรถอยู่ที่ไหนมันสามารถ track ผ่าน GPS ได้ Unlimit แล้วก็ Voice Communication สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ Unlimit นะครับ How many dash cam ก็คือ1กล้องต่อ1 Cloud Account นะฮะ ส่วนถ้าเกิดใครจ่ายที่ 300 US ต่อเดือนก็ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ เราสามารถ live view ได้ตลอดเวลานะครับใน 1 เดือน Unlimit นะฮะคุ้มมาก แล้วก็1กล้องนะครับ สามารถอัปโหลดดาวน์โหลดได้ 400 ครั้งต่อเดือน แล้วก็โหลด cloud ขึ้นเป็น 10 กิกะไบต์ ตรงนี้คุ้มมากครับ สามารถ live stream ได้Unlimit นะครับ ต่อไปมาดูตัวกล้องหน่อยครับ นี่ฮะ ตัวกล้อง Blackvue 650S นะฮะ เหมือน รูปร่างคล้ายกับของเก่านะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับ เป็นดีไซน์ที่สวยมากจริงๆครับตัวนี้ รุ่นที่เรานำเข้ามาจะเป็นรุ่น16 GB นะครับ แต่ memory เรามีขายครับ อัพได้ถึง 128 GB นะครับ นี่ครับ memory อยู่ตรงช่องนี้นะฮะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูเสียบกล้องหลังนี้เป็นรูส่วนของ ในการเสียบไฟรถนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม ในส่วนของการ format ถ้ากดค้างจะ format memory ได้นะครับ แล้วก็ส่วนของเปิดปิด Wi-Fi ใต้ข้างนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่รู้สึกจะเป็น เปิดปิดการ record เสียงนะฮะหรือเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูส่วนของกล้องหลังนะฮะกล้องหลังจะมีขนาดเล็ก กว่านะลองเทียบกันดู นี่ครับอันนี้เป็นส่วนของกล้องหลังนะครับบันทึกในความคมชัดระดับ HD นะครับ 720p นะครับกล้องหน้าเป็น Full HD นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถติดได้เลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอจบรีวิวส่วนของการ unbox ส่วนของ blackvue DR650S 2 Channel ตัวใหม่นะครับใครสนใจไปดูที่ร้านได้นะครับที่ Carcamkorea.com ครับผมขอบคุณมากครับ